ไม่ใช่เสียงระฆังไม่ใช่บทสวดมนต์แต่เป็นเสียงเห่าดังก้องในพิธีวันวิสาขบูชาท่ามกลางบทสวดและคำอธิษฐานเสียงเห่านั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือเสียงของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักโกหกแต่กล้าคำรามเมื่อคนนับร้อยก้มหัวสวดมนต์จะเกิดอะไรขึ้นถ้ารูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ซ่อนไว้ข้างในไม่ใช่ความรอดแต่เป็นศพมนุษย์และถ้าคุณพร้อมแล้วจงฟังเพราะความจริงไม่ได้ปรากฏผ่านคำพูดเสมอไปบางครั้งมันเริ่มจากเสียงเห่าในยามค่ำคืนอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อร่วมเดินทางค้นหาความจริงทุกวันไปกับเรา เช้าวันที่ 17 เดือนจันทรคติหมู่บ้านรอบวัดศรีสวัสดิ์ตื่นเร็วกว่าปกติผู้คนต่อแถวเดินขึ้นทางหินคดเคี้ยวบนเขามือถือธูปควันลอยผลไม้และดอกไม้สวมชุดขาวบริสุทธิ์ท้องฟ้าสีเทาอ่อนส่องแสงแดดบางเบาดุจเส้นด้ายลมพัดผ่านต้นสนส่งเสียงดังเหมือนบทสวดที่มองไม่เห็นพลตำรวจนักสืบหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายมาประจำจังหวัดสวมเครื่องแบบยืนอยู่หน้าประตูวัดมือจับเชือกจูงสุนัขตำรวจสีน้ำตาลเข้มหูตกรูปร่างแข็งแกร่งดวงตานิ่งลึกเหมือนน้ำในบ่อมันชื่อทองไม่ใช่เพราะสีขนแต่เพราะมีค่ามากกว่าทองคำอย่างที่นายพลมักพูดกับเพื่อนร่วมงานวันนี้คนเยอะอย่าทำอะไรโง่นะพลตบหัวสุนัขเบาๆพูดเหมือนปลอบแม้รู้ว่ามันรู้วิธีปฏิบัติตัวในฝูงชนแต่ห้องในมีบางอย่างแปลกไป ตั้งแต่ก้าวผ่านประตูสามซุ้มทองหยุดนิ่งสูดอากาศแรงๆ3 วินาทีแล้วหันไปทางโบสถ์ใหญ่ที่มีรูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมสูงเกือบ2 เมตรตั้งอยู่พลต้องกระตุกเชือกให้ทองเดินต่อแม้มันยังมองไปทางนั้นหางตั้งตรงเสียงสวดมนต์ดังก้องพระภิกษุสวมจีวรสีเหลืองและน้ำตาลเดินเป็นแถวเข้าพิธีเสียงระฆังฆ้องและพิณพาทย์ลอยมาทำให้ทุกคนรู้สึกสงบราวกับทิ้งความกังวลทางโลกไว้ชาวบ้านก้มหัวสวดไม่มีใครสนใจดวงตาของสุนัขที่เริ่มแดงก่ำขณะที่พระอาจารย์เริ่มสวดมนต์บทที่3นะโมไตปีกวนเซอิมโพธิสัตว์ทองคำรามดังราวฉีกขวา มาสงบไม่ใช่เห่าเตือนแต่เป็นเสียงคำรามดุร้ายเต็มไปด้วยความโกรธราวกับหน้ามันไม่ใช่รูปปั้นพระแต่เป็นสิ่งที่น่าสยดสยองจนไม่อาจให้อภัย เจ้าทำอะไรพลตะโกนเบาๆดึงเชือกแต่ทองสะบัดหลุดมันวิ่งฝ่าฝูงชนที่กำลังสวดทำให้บางคนล้มลงพลวิ่งตามแต่ทองกระโจนขึ้นบันไดโบสถ์ใหญ่ยืนนิ่งหน้ารูปปั้นกวนอิมมันเห่าดังราวตีใจผู้ฟังไม่มีใครกล้าหายใจแรงวัดเงียบกริบพระภิกษุตกใจบางคนวิ่งมาจะจับสุนัขแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ทองถอยอพลตะโกนแต่ไร้ผลทองถอยหนึ่งก้าวแล้วพุ่งหัวชนฐานรูปปั้นตูมเสียงดังก้องรูปปั้นสั่นไหวเสียงแตกดังขึ้นราวฉีกความสงบรอยร้าวเฉียงจากต้นขาถึงเข่าชิ้นหินหล่นลงฝุ่นตลบทองถอยหลังคำรามดวงตาจ้องข้างใน จากฝุ่นหินแตกกระจายสิ่งที่โผล่ออกมาไม่ใช่ธูปหรือพื้นกระเบื้องแต่เป็นกระดูกสีขาวปนผ้าขี้ริ้ว และผมยาวดำคล้ำไม่มีใครทันตั้งตัวพลยืนนิ่งราวถูกไฟช็อตเสียงสวดหยุดชะงักพระอาจารย์ทรุดนั่งบนพื้นไม้เสียงกรีดร้องดังจากหญิงคนหนึ่งพระเจ้าในรูปปั้นมีคน ทอองค์หยุดเห่ามันนั่งลงนิ่งราวผู้พิพากษาที่ตัดสินดวงตาไม่ดุร้ายอีกต่อไปแต่โศกเศร้าอย่างประหลาดราวกับมันรู้ว่าที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ถูกทำให้แปดเปื้อนมานานพระภิกษุชราข้างพลกระซิบเสียงสั่นเป็นไปไม่ได้รูปปั้นนี้สร้างมาเกือบ30 ปีแล้วใครจะทำได้พลไอ มาพูดมือสั่นเมื่อกดวิทยุเรียกทีมวัดศรีสวัสดิ์พบกระดูกมนุษย์ขอปิดกั้นพื้นที่ด่วน และเรื่องราวหรือคดีที่ถูกฝังในนานหลายสิบปีเริ่มต้นจากเสียงเห่าด้วยความโกรธของสุนัขตัวหนึ่ง ตอนที่2ความลับในรูปปั้น บ่ายวันนั้นวัดศรีสวัสดิ์ไม่มีเสียงสวดมนต์ชาวบ้านถูกอพยพลงเขาประตูวัดถูกปิดด้วยแถบสีแดงของตำรวจพระภิกษุที่เคยสวดมนต์นั่งเงียบข้างระเบียงไม้หน้าซีดตาเหม่อไม่พูดไม่สวดมีแต่เสียงพัดมือและลมพัดผ่านกระดิ่งลมบนหลังคาพลยืนในโบสถ์ใหญ่สวมถุงมือยางก้มดูพื้นใต้รูปปั้นกวนอิมที่แตกกลิ่นอับกลิ่นปูนกลิ่นเน่าเปื่อยผสมกันราวิญญาณทีมนิติเวชเก็บกระดูกอย่างระวัดกระดูกมนุษย์ไม่ต้องสงสัยนายแพทย์นิติเวชชื่อวีระยืนยันเสียงเบาแต่หนักแน่นอายุ 20-30 ปีเพศหญิงกระดูกเชิงกรานกว้างขากรรไกรเล็กฟันคุดยัด งอไม่ขึ้นเต็มมีรอยร้าวที่กะโหลกอาจเป็นสาเหตุการตายพลนิ่งมองรูปปั้นที่แตกใบหน้ากวนอิมยังสงบตาปิดมือถือขวดน้ำทิพย์แต่จากท้องลงไปพังเกือบหมดเผยโพรงว่างที่ซ่อนร่างผอมบางได้ คำถามเริ่มแทงใจพลทำไมศพหญิงสาวถูกยัดในรูปปั้นใครทำ และทำไมไม่มีใครพบตลอดหลายปีพระอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อสมชายเริ่มสงบลงแต่หน้าผากยังมีเหงื่อเขาถูกเชิญไปห้องรับรองพลถามหลวงพ่อจำได้ไหมว่ารูปปั้นกวนอิมสร้างเมื่อไหร่ปี 2541 หลังรับบริจาคใหญ่มีช่างจากเชียงใหม่มาหล่อที่นี่มีการซ่อมหรือเปิดข้างในไหม ไม่เลยรูปปั้นอยู่ในโบสถ์25 ปีเราแค่ทำความสะอาดด้านนอกพลจ้องตาแล้วใครสั่งหล่อรูปปั้นตอนนั้นหลวงพ่อชัยชยะจับมือข้าพเจ้าทีมช่างละจำชื่อไม่ได้ชาวบ้านแนะนำหัวหน้าช่างชื่อ ดักจากลำปางถ้าต้องการข้าพเจ้าสมุดบันทึกเก่าได้พลพยักหน้าไม่มีอะไรน่าสงสัยในท่าทีแต่ก็ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเต็มที่ ทองสุนัขที่นอนหน้าห้องรับรองยังคำรามเบาๆเมื่อเห็นหลวงพ่อสมชายบ่ายนั้นทีมนิติเวชพบผ้าขาวปักดอกบัวที่เปื่อยเกือบหมดสายลูกประคำไม้6 เม็ดและเล็บปนอมสีแดงติดในรอยหินพลสวมแว่นตามองเล็บเล็กเหมือนเมล็ดข้าวใจเต้นแปลกๆหญิงสาวนี้เป็นใครทำไมจบชีวิตในที่ศักดิ์สิทธิ์ มีใครสวดมนต์หน้ารูปปั้นโดยรู้ว่าข้างในเป็นศพบ้างไหมเขาหยิบโทรศัพท์ค้นรายชื่อคนหายในพื้นที่ตั้งแต่ปี 2540 ถึง 2543 ชื่อแรกปรากฏ นางสาวศรีสุดาอายุ 25 ปีหายตัวเดือนพฤศจิกายน 2541 บันทึกว่าไปทำบุญที่วัดศรีสวัสดิ์แล้วขาดการติดต่อ ครอบครัวตามหาแต่ไร้ผลไม่มีหลักฐานอาชญากรรมจนถึงวันนี้ พลมาดูนี่วีระเรียกจากโบสถ์เขาชี้รอยร้าวที่ฐานรูปปั้นรอยเชื่อมไม่เป็นไปตามโครงสร้างแกะสลักราวกับเคยถูกเปิดแล้วปิดด้วยปูนผสมกาวรูปปั้นอาจถูกหล่อให้กลวงหรือถูกเจาะแล้วปิดทับหัวใจพลเต้นอแรงถ้าเป็นเช่นนั้นใครบางคนตั้งใจยัดศพแล้วปิดให้แนบเนียนคดีที่ซ่อนมานาน 25 ปีเริ่มต้นจากสุนัขที่รู้ว่าที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เคยเป็นหลุมฝังความเงียบ ตอนที่ 3 สาวชื่อศรีสุดา ห้องเก็บเอกสารเก่าของตำรวจอำเภออยู่ติดลำธารเล็กผนังเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำหลังคากระเบื้องเอียงพนักงานธุรการจิบชาเย็นพลางเคาะปากกาบนสมุดพลกวาดสายตาผ่านหน้าหนังสือเก่านี่ไงเอกสารเลข142ปี 2541 พนักงานหยิบแฟ้มในถุงพลาสติกพลอ่าน ผู้สูญหายนางสาวศรีสุดา เกิดปี 2516 บ้านเกิดตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองนครศรีรายงานหาย 11 2541 ไปร้องเรียนจากมารดาเขียนด้วยลายมือสั่นข้าพเจ้าเป็นแม่ของศรีสุดาขอแจ้งว่าลูกสาวหายตัวไปขณะทำบุญที่วัดศรีสวัสดิ์เกิน1 สัปดาห์ ไม่กลับบ้านโทรศัพท์ปิดขอให้ทางการช่วยค้นหา ด้านล่างมีตราประทับสีแดงเลือนไม่พบหลักฐานอาชญากรรมปิดการสอบสวน พลขอมวดคิ้วเอกสารต่อมาเป็นบันทึกสอบสวนสั้นๆ คนในวัดบอกไม่รู้ศรีสุดา ไปไหนวันนั้นเห็นเธอสะพายกระเป๋าลงเขาไม่กลับมาหลังวันพระใหญ่เดือนตุลาคมแค่นั้นบ่ายวันนั้นพลขับรถไปตำบ้านบ้านใหม่บ้านของนางสำเนียงมารดาศรีสุดาเป็นบ้านชั้นเดียวผนังเต็มไปด้วยตะไคร่แก่เกือบ70ผมขาวหลังค่อม แต่ตายังคมเหมือนเหล็กมาถามเรื่องศรีสุดาเหรอ แกถามนิ่งๆ ใช่ครับผมเป็นตำรวจกำลังสอบสวนคดีพบกระดูกในวัดศรีสวัสดิ์อาจเกี่ยวข้องกับการหายตัวของศรีสุดาแกนิ่งแล้ว เปิดตู้หยิบกล่องไม้เล็กออกมาเป็นรูปขาวดำเก่า ศรีสุดาหน้าตาสดใสผมยาวถึงเอวยืนหน้าประตูวัดด้านหลังเป็นรูปปั้นกวนอิมที่ยังสร้างไม่เสร็จ นี่คือวันสุดท้ายที่ฉันเห็นมันแกวางรูปเสียงสั่นมันบอกเลิกกับแฟนเสียใจขอไปวัดเพื่อสงบใจฉันห้ามแต่มันร้องให้ฉันคิดปล่อยไปสักพักคงกลับมาใครจะรู้แกสะอื้นมือกำชายผ้า10 วันต่อมาติดต่อไม่ได้ฉันไปวัดเขาบอกมันลงเขาแล้วถามว่าไปไหนเขาบอกไม่รู้พลเงียบมองรูปตอนนั้นฉันแจ้งตำรวจแต่เขาบอกไม่มีหลักฐานอาชญากรรมมีใครช่วยตามหาบ้างไหมมีหนุ่มชื่อเอกเคยสัญญาจะแต่งงานกับศรีสุดาแต่หลังถูกหักอกเธอไปวัดเอกก็หายไปหลังจากนั้นพลจดชื่อเอกแฟนเก่า ศรีสุดามีพูดอะไรก่อนไปไหมแกเปิดลิ้นชักหยิบกระดาษเก่าแม่ไม่ต้องห่วงหนูอยากหาใจตัวเองที่วัดหนูรู้สึกสงบแต่บางครั้งก็กลัวถ้าหนูไม่กลับอย่าตามหาหนูคงสงบแล้วมือพลสั่นเมื่ออ่านถึงท้ายบางครั้งก็กลัวคำเตือนเงียบๆที่เจ็บปวดราวเสียงสุดท้ายของหญิงสาวที่ถูกกลืนในที่ที่ควรศักดิ์สิทธิ์แต่กลายเป็นกับดัก คืนนั้นพลค้นข้อมูลการสร้างวัดปี 2541 รูปปั้นกวนอิมเริ่มสร้างเดือนพฤศจิกายนตรงกับที่ศรีสุดาหายตัวเขาขยายรูปศรีสุดาด้านหลังเป็นรูปปั้นที่ยังไม่เสร็จท้องยังกลวงหน้าติดตั้งสร้างเสร็จใน10 วันเร็วเกินไปสำหรับรูปปั้นสูงกว่า1 เมตรคงมีเหตุผลเดียวเพื่อซ่อนบางอย่างและพลรู้ว่าคดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องปี 2541 อีกต่อไปแต่เป็นคำเตือนว่าฆาตกรอาจยังมีชีวิตยังสวมจีวรและอาจเคยทำเช่นนี้กับหญิงสาวคนอื่น ตอนที่ 4 หญิงสาวที่จากวัด พลนั่งเงียบในห้องสืบสวนหน้าต่อไปเป็นรายชื่อผู้ที่เคยพักที่วัดศรีสวัสดิ์ในรอบ 20 ปีรายชื่อยาว2 หน้าแต่มีไม่กี่ชื่อที่เด่นชัดสิ่งที่พลสนใจคือทั้งหมดจากไปกระทันหันไม่มีคำลาไม่ติดต่อได้อีกหลังคัดแยกโพรงชื่อ4 คนนางสาวจันนางสาวดาว นางสาวมะลิ และนางสาวแก้วหญิงสาวที่จากไปเงียบๆโดยไม่มีใครกล้าพูดอะไร คนแรกที่พลพบคือจันอาศัยชานเมืองทำอาชีพช่างเย็บผ้าเมื่อพลแนะนำตัวเธอขยับประตูเหล็กปิดราวกั้นโลกภายนอกในบ้านเล็กแสงลอดผ่านช่องแคบสองใบหน้าหญิงวัย 40 ที่ยังมีรอยเงาของวันเก่าจันเล่าว่าเคยไปวัดศรีสวัสดิ์หลังอกหักแฟนแต่งงานกับคนอื่นเธอสับสนเพื่อนแนะนำให้ไปวัดเพื่อสงบใจวันแรกๆเธอรู้สึกเบาใจบรรยากาศสงบเสียงสวดมนต์ทำให้เหมือนพบความสงบแต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนเสียงเธอเบาลงเมื่อพูดถึงคืนที่สวดมนต์ดึกหลวงพ่อสมชายเชิญเธอเข้าห้องส่วนตัวบอกว่าจะสอนวิธีพิเศษตอนแรกเธอคิดเป็นการพูดคุยทอน รมดาแต่คำพูดเริ่มแปลกการสัมผัส เริ่มไม่ปกติคืนหนึ่งเขาบอกเธอใกล้ถึงการตรัสรู้แค่ผ่านการทดสอบสุดท้ายแล้ว วางมือบนหน้าอกเธอเธอผลักออกวิ่งหนีใจเต้นโครมครามคืนนั้นเธอนอนไม่หลับเช้าตรู่เธอโกหกว่าป่วยต้องลงเขาซื้อยาแล้ว ไม่กลับมาอีก ตลอดหลายปีเธออยู่ในความกลัวไม่กล้าบอกใคร เพราะกลัวถูกมองว่าทำลายชื่อเสียงวัด ไม่มีใครเชื่อหญิงสาวอกหักที่กล่าวหาพระ เธอเลือกเงียบจนวันนี้พลฟังทุกคำทุกความเงียบทุกการถอนหายใจ ไม่ต้องสงสัยอีกเธอคือเหยื่อคนแรกที่รอดจากหลวงพ่อสมชายทองนอนข้างเท้าพลตากระพริบราวได้ยินอะไรบางอย่างพลรู้ว่าความจริงไม่ได้อยู่ในรูปปั้นหินแล้ว แต่อยู่ในใจคนที่เงียบมานานถึงเวลาทำลายความเงียบนั้น ตอนที่ 5 พระอาจารย์ที่น่าเคารพ วัดศรีสวัสดิ์ตั้งอยู่กลางเขาหมอกยามเช้าลอยราวควันข้ามบันไดหินชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าแดนสวรรค์บนโลก เพราะทุกคนเชื่อว่าหลวงพ่อสมชายคือผู้ตื่นรู้ 30 ปีที่ดูแลวัดเขาเป็นที่รู้จักในฐานะพระที่ช่วยเยียวยาจิตใจผู้ทุกข์ยากว่ากันว่าเมื่อหนุ่มเขาเป็นลูกเศรษฐีใช้ชีวิตสำมะเลเทเมาเกือบ10 ปีก่อนตรัสรู้เมื่อเห็นแม่ตายในอุบัติเหตุรถยนต์หลังจากนั้นเขาขึ้นเขาบวชใช้ชีวิตสันโดษในป่า1 ปีก่อนเข้าวัดศรีสวัสดิ์เรื่องราวเช่นนี้ทำให้ทุกคนซาบซึ้งแต่สิ่งที่พลสงสัยคือไม่ใช่เรื่องตรัสรู้แต่เป็นคนที่เขา นำทางหลังจากนั้น ตลอด 20 ปีหลวงพ่อสมชายแนะนำหญิงสาวที่อกหักหรือสับสนให้มาวัดเพื่อปลดทุกคำแนะนำนั้นมักมาในจังหวะที่เหยื่อเปราะบางแต่ปัญหาคือหลายคนจากไปเงียบๆผู้รอดไม่พูดและศรีสุดาไม่เคยกลับพลไม่คิดว่านี่คือการบังเอิญหรือการเผยแผ่ธรรมเขาคิดว่านี่อาจเป็นแผนที่ซ่อนไว้ภายใต้ชื่อเสียงและจีวร บ่ายวันนั้นพลกลับไปวัดหลวงพ่อสมชายนั่งสมาธิในโบสถ์ใบหน้าสงบมือวางบนเข่าเสียงฆ้องดังเบาๆเมื่อพลเข้าไปเขาลืมตามองนิ่งๆสวัสดีผมมาถามเพิ่มพลกล่าวตาไม่ละจากใบหน้านั้นหลวงพ่อเคยอแนะนำหญิงสาวหลายคนให้มาวัดทำไมเขาตอบช้าๆเพราะพวกเขาทุกถูกหักอกสับสนวัดเป็นที่พึ่งผมแค่ยื่นมือช่วยแล้วทำไมส่วนใหญ่จากไปโดยไม่บอกลาและหนึ่งคนไม่กลับมาหลวงพ่อมองพื้นไม้ไม่ตอบทันทีแล้วกล่าวทุกคนมีเส้นทางของตัวเองบางคนไม่มีวาสนาส่วนศรีสุดาผมบอกหมดแล้ววันนั้นผมไปรับแขกที่อำเภอกลับมาเขาบอกว่าเธอลงเขาแล้วพลนิ่งมองเขาไม่มีช่องโหว่ในคำพูดแต่ทองที่ยืนอยู่นอกโบสถ์คำรามเบา ฮ่าฮะ ตอนที่ 6 ทองนำทาง หลังการพูดคุยกับหลวงพ่อสมชายพลรู้สึกไม่สงบเขารู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับชายที่ไม่สั่นคลอนง่ายเช้าวันต่อมาพลกลับไปวัดพร้อมทีมและทองบนทางขึ้นโบสถ์ทองหยุดสูดอากาศและคำรามไม่ดุร้ายเหมือนตอนชนรูปปั้นแต่ชัดเจนว่ามันกำลังตามรอยอดีตพวกเขาเดินผ่านระเบียงไม้ไปยังห้องพักแขกทองหยุดที่โค้งหนึ่งแล้วเลี้ยวซ้ายเดินเร็วขึ้นพลเรียกทอง แล้วตามไปมันหยุดหน้าห้องเล็กกลอนสนิมเกาะป้ายเขียนว่า ห้องพักสตรีพลงัดประตูฝุ่นตลบกลิ่นอับและไม้ผุทองเดินวนแล้วหยุดที่มุมผนังงับพื้นแล้วเห่าดัง3 ครั้ง พลใช้ไฟฉายส่องพบรอยเลือดจางๆที่ถูกลบแม้ขัดด้วยกระดาษทรายหรือสารเคมีรอยนั้นยังปรากฏทองเดินต่อไปด้านหลังโบสถ์ผนังเหล็กกั้นระหว่างห่างโบสถ์และคลังของทองกระโจนขึ้นงับจุดหนึ่งพลส่องไฟพบรอยแตกเขาใช้มีดบางๆแงะปูนผนังหล่นเผยโพรงเล็กพลยิบกิ๊บติดผมเก่าสนิมเกาะแต่ลายดอกบัวยังเห็นรางๆเหมือนในรูปสุดท้ายของศรีสุดามือพลชื้นเหงื่อรอยเลือดกิ๊บติดผมไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือแผนที่ความทรงจำที่ทองกำลังตามรอย ตอนที่ 7 คำโกหกของพระ 3 วันต่อมาพลได้รับโทรศัพท์จากชายเสียงแหบผมชื่อชัยเคยเป็นศิษย์ที่วัดศรีสวัสดิ์แต่ถูกขับออกเมื่อ 20 ปีก่อนเพราะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นพลนัดพบคืนนั้นที่ร้านน้ำเล็กก่อใต้เขาชัยสวมเสื้อเชิ้ตเก่าผมหงอกดวงตาหวาดกลัวเขาจุดบุหรี่สูดลึกแล้วเล่าคืนนั้นเดือนพฤศจิกายน 2541 ฝนตกปรอยๆเขากำลังเช็ดระเบียงใกล้โบสถ์เห็นหลวงพ่อสมชายเดินนอเร็วไปห้องส่วนตัวลากศรีสุดาไปด้วยเธอเดินเท้าเปล่าจับชายผ้าเดินสะดุดราวไม่อยากเข้าแต่เขาพูดอะไรบางอย่างแล้วปิดประตูชัยไม่กล้าเข้าใกล้แต่ยืนนิ่งครึ่งชั่วโมงต่อ หาศรีสุดาเดินออกมาตาแดงหน้าซีดกลับห้องเงียบๆเช้าต่อมาเธอหายไปชัยเล่าให้พระพี่เลี้ยงฟังแต่ถูกเตือนอย่ายุ่ง3 วันต่อมาเขาถูกขับออกพลฟังเงียบรู้ว่านี่คือกุญแจเชื่อมความกลัวและอาชญากรรม คืนนั้นพลกลับไปวัดหลวงพ่อสมชายกำลังอ่านคัมภีร์ในห้องแสงไฟเหลืองส่องเงาเขาพลถามหลวงพ่อจำชัยได้ไหมใบหน้าเขากระตุกวูบศิษย์เล็กไม่ขยันผมให้พักเขาบอกว่าเห็นนะหลวงพ่อลากศรีสุดาเข้าห้องแล้วเธอหายไปหลวงพ่อวางคัมภีร์เสียงต่ำคุณพลขุดอดีตอาจไม่ดีต่อคนเป็นพลก้าวใกล้หรือดีต่อหลวงพ่อเมื่อไม่มีใครขุด ลมพัดผ่านหน้าต่างกระดิ่งลมดังทองนั่งหน้าประตูไม่เห่าแต่ตาสว่างในความมืดพลรู้ว่าคำโกหกเริ่มเผยแสง ตอนที่ 8 ดวงตาของเหยื่อ บ่ายวันนั้นพลกลับไปบ้านนางสำเนียงแม่ของศรีสุดาบ้านเก่าริมนาแกต้อนรับด้วยตาเศร้ามือหยาบกร้านเกือบ 27 ปีแต่แกยังอยู่ที่นี่เก็บทุกอย่างของศรีสุดาแกหยิบซองจดหมายห่อพลาสติกจดหมายสุดท้ายของมัน ฉันอ่านนับร้อยครั้งพลเปิดจดหมายลายมือกลมเอียงแม่วัดสวยมากหมอกลอยกลิ่นธูปอบอวลแม่ไม่ต้องห่วงหนูสงบแต่บางครั้งก็กลัวมีชายคนหนึ่งสอนธรรมแต่สัมผัสมือหนูตอนแรกหนูคิดว่าเขาหวังดีแต่ตาเขาไม่เหมือนคนบวชพลพับจดหมายนางสำเนียงพูดมันโทรมา2 ครั้งครั้งแรกปกติครั้งหลังบอกถ้าไม่กลับอย่าตามหา ฉันรู้มันติดอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอันตราย พลหลับตาจินตนาการถึงศรีสุดาไม่ใช่ผ่านรูปแต่ผ่านจดหมายผ่านความลังเลหญิงสาวอกหักที่หาที่พึ่งในวัดแต่พบปีศาจในคราบผู้ตื่นรู้เธอไม่หนีอาจเพราะกลัวหรือคิดว่าต้องทนเพื่อผ่านกรรมหรือเชื่อว่าถ้าเงียบทุกอย่างจะจบแต่ราคาของความเงียบคือความตายคือรูปปั้นกวนอิมที่ฝังเธอไว้ ตอนที่ 9 รอยขาดของศรัทธา พลเชื่อว่าความจริงมีเสียงของมันแม้ถูกฝังใต้หินหรือบทสวดความจริงวันนี้มาจากหญิงสาวชื่อนุชที่ซ่อนความทรงจำเกือบ 20 ปี เธออาศัยในเชียงใหม่แต่งงานมีลูก2คนพบเธอในร้านกาแฟริมทะเลเธอสวมชุดขาวผมมัดเรียบร้อยแต่เมื่อเอ่ยถึงวัดศรีสวัสดิ์มือเธอหยุดดวงตามืดลงฉันไม่คิดว่าจะต้องเล่าอีกเธอเล่าว่าเมื่อ 21 ปีอกหักจากรักแรกความรู้สึกผิดและสับสนรุมเร้าหลวงพ่อสมชายเชิญเธอพักที่วัดเพื่อส่งใบใจวันแรกๆทุกอย่างดีแต่เขาเริ่มเรียกเข้าห้องส่วนตัวสอนวิปัสสนาคำสอนลึกซึ้งแต่ตาเริ่มมองเปลี่ยนการสัมผัสไม่ใช่บังเอิญคบหนึ่งเขาบอกให้หลับตารับพลังธรรมมือเขาลื่นจากไหลลงหลังเธอลุกขึ้นวิ่งหนีโชคดีที่แฟนเก่าโทรมาเธอเก็บของ หนีภายในชั่วโมง นุชเงียบไม่มีพยานไม่มีใครเชื่อหญิงสาวอกหักที่กล่าวหาพระจนเมื่อรู้ว่าพบศพในรูปปั้นความทรงจำเก่ากลับมาถ้าคำพูดฉันหยุดคนแบบเขาได้ฉันจะเป็นพยานเธอกล่าวฉันไม่กลัวคนหาว่าโกหกฉันกลัวคนเชื่อแต่ไม่ทำอะไรพลส่งรายงานพร้อมคำให้การของนุชและขอให้สภาพุทธศาสนาจังหวัดตรวจสอบเขาเขียนผู้ต้องสงสัยคือหลวงพ่อสมชายมีพฤติกรรมใช้สถานะพระหลอกลวงหญิงสาวที่เปราะบางถึงเวลาที่ศาสนาต้องยืนข้างความยุติธรรม ตอนที่ 10 การล่มสลายของรัศมี เช้าวันนั้นวัดศรีสวัสดิ์ไม่ใช่ที่สงบอีกต่อไปผู้คนขึ้นวัดไม่ใช่เพื่อสวดมนต์แต่เพราะอยากรู้ข่าวศพในรูปปั้นแพร่กระจายสังคมแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าหลวงพ่อสมชายบริสุทธิ์ฝ่ายหนึ่งงอตั้งคำถามพลได้รับมอบหมายให้อ่านหมายเรียกหลวงพ่อสมชายในการประชุมลับที่สถานีตำรวจหลวงพ่อปรากต่อตัวในจีวรเรียบง่ายยังสงบแต่ไหลเริ่มค่อมเขากล่าวผมอุทิศชีวิตให้พุทธศาสนาถ้ามีคนตายขอสวะดะให้เขาพลวางแฟ้ม3รูป ศพในรูปปั้นพร้อมกำไลของศรีสุดากิ๊บติดผมจากผนังและผล DNA จากเลือดที่ตรงกับตัวอย่างจากแปรงสีฟันค่ะ องค์หลวงพ่อ หลวงพ่อไม่มองพลเขามองผนังผมแค่ช่วยศรีสุดาให้พ้นทุกข์อาจเกินขอบเขตพลถามเรียกการสัมผัสหญิงสาวที่เปราะบางว่าช่วยแล้วเธอตายได้ยังไงใบหน้าเขากระตุกกอผมตกใจเธอต่อต้านรุนแรงล้มหัวกระแทกขอบโต๊ะผมไม่ได้ตั้งใจพลไม่ฟังต่อเขาเรียกทีมทำบันทึกหลวงพ่อถูกเรียกว่าผู้ต้องสงสัยเป็นครั้งแรก บ่ายนั้นข่าวแพร่ออกไปชาวบ้านยืนแน่นหน้าวัดความเงียบหนักอึ้งบางคนร้องไห้บางคนโกรธบางคนเดินจากไปรัศมีของพระล่มสลายไม่ใช่เพราะคำตัดสินแต่เพราะศรัทธาแตกสลายพลไม่ดีใจเขานั่งข้างหน้าต่างทองนอนข้างๆดวงตายังระแวดระวังเพื่อนร่วมงานถามจบแล้วพลตอบจับคนได้แค่ส่วนหนึ่ง ส่วนที่ยากกว่าคือสร้างศรัทธาที่พังทลายตอนที่ 11 การล่มสลายของปีศาจ พลถือผลตรวจ DNA สุดท้ายกระดาษสั้นๆแต่หนักแน่น DNA จากผมและเนื้อเยื่อในรูปปั้นตรงกับหลวงพ่อสมชาย 99.8% ไม่มีข้อสงสัยอีกเขาคือผู้เกี่ยวข้องกับศพที่ฝังเกือบ 30 ปีหลวงพ่อเริ่มสารภาพทีละส่วนเขาเล่าว่าเข้าหาศรีสุดาเมื่อเธอสิ้นหวังใช้คำสอนหลอกให้เชื่อว่าวัดคือที่พึ่งแต่เปลี่ยนเป็นการล่อลวงครั้งหนึ่งเขากอดเธอจากด้านหลังเธอตบหน้าเขาผลักเธอหัวกระแทกขอบโต๊ะเธอไม่ฟื้นเขาตื่นตระหนกแต่ไม่สารภาพเขาเรียกช่างหล่อรูปปั้นให้เสร็จเร็วใช้หินผสมสารเร่งศรีสุดาถูกห่อผ้าวางในท้องรูปปั้นกวนอิมถูกสร้าง ขึ้นซ่อนความตายและเขายังสอนธรรมต่อหน้าหลุมศพนั้น วันที่ 18 เดือนจันทรคติตำรวจออกหมายจับฉุกเฉินหลวงพ่อสมชายถูกนำตัวออกจากวัดชาวบ้านมุงดูบางคนร้องไห้บางคนโกรธเมื่อรถเคลื่อนออกทองเห่าดังครั้งหนึ่งไม่ดุร้ายแต่เด็ดขาดพลเห็นว่าบางอาชญากรรมไม่ต้องมีเลือดหรือมีดแค่ศรัทธาผิดที่และคนที่ซ่อนหลังรัศมี ตอนที่ 12 เสียงหอนยามค่ำ คืนนั้นหมอกบางปกคลุมวัดศรีสวัสดิ์ประตูวัดปิดบางๆไร้คนเฝ้าโคมไฟดับมีเพียงเทียนในกระถางหน้าพระยิ้มลายลักษณ์พลกลับมาที่วัดไม่ใช่เพื่อหน้าที่แต่เพราะอะไรบางอย่างเรียกเขาทองนอนใต้ต้นโพเงยหน้าหอนยาวไม่ใช่เห่าเตือนแต่เป็นเสียงเรียกจากที่ไกลแสนไกลชาวบ้านบางคนที่รอหน้าวัดเดินตามมาหญิงชราพูดมีเงาขาวนั่งข้างรูปปั้นทุกคนหันมองบนฐานหินที่เคยเป็นที่ตั้งรูปปั้นมีเงาคนเลือนรางมือวางบนหัวทองไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แต่ไม่มีใครกลัวเพราะรู้สึกอบอุ่นแปลกๆพลจุดธูปจากไฟสุดท้ายในกระถางคำนับเง นีบยกไม่ขอพรไม่สวดแค่รู้ว่าได้ยินเสียงวิญญาณผ่านรอยเลือดกิบติดผมและเสียงหอน ตอนที่ 13 บทสวดและรูปปั้นใหม่ เช้าวันนั้นท้องฟ้าใสหลังฝนยาวนานวัดศรีสวัสดิ์เปิดอีกครั้งไร้ธงไร้ควันธูปมีเพียงชาวบ้านยืนเงียบสองข้างบันไดกลางลานมีโต๊ะหมู่บูชาเล็กปูผ้าขาววางรูปศรีสุดาครอบครัวเธอมาครบ แม่สวมชุดดำถือดอกบัวขาววางหน้ารูปแล้วคุกเข่าพระสาวจากวัดข้างเคียงสวดบทเล็กๆเสียงดังไกลในลานเงียบลมพัดผ่านต้นโพน้ำตาไหลลงดินรูปปั้นกวนอิมใหม่ตั้งในโบสถ์หลอกลวงให้แสงส่องผ่านสร้างลายเงาดุจด้ายทองผู้คนบอกว่ารูปปั้นนี้ไม่เหมือนเดิม ดวงตาไม่ยิ้มหรือหลับแต่เหมือนบอกว่าข้าเห็นข้ารู้ไม่มีอะไรซ่อนได้ตลอดไป พลยืนท้ายลานไม่สวมเครื่องแบบไม่จดบันทึกเขามองแม่ศรีสุดามองรูปปั้นมองผู้คนศรัทธากำลังฟื้นไม่ใช่ศรัทธาในคนแต่ในความยุติธรรมและความจริงนักข่าวขอสัมภาษณ์แต่พลปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของหญิงสาวที่เงียบสุนัขที่เห่าและรูปปั้นที่ซ่อนเสียงเขาจุดธูปขอพรสั้นๆข้าเห็นทองนอนข้างๆหางขยับเบาๆราวพยักหน้า คืนนั้นชาวบ้านจุดเทียนบนฐานหินเก่าบางคนเขียนขอโทษที่ไม่เชื่อเสียงหญิงสาวบางคนเขียนขอโทษที่ไม่กล้าถามและมีข้อความจากแม่ลูกเอ๋ยแม่รอแม่เห็นลูกแล้วความจริงที่เงียบมานานไม่ใช่เพราะไม่มีใครเห็นแต่เพราะไม่มีใครกล้ามองสริสุดาไม่ได้มีชีวิตเพื่อพูดความจริงแต่จดหมายดวงตาในรูปกิบติดผมและช่องว่างในใจกลายเป็นระฆังปลุกสังคมและจากเสียงเห่าในวันวิสาขบูชาอาชญากรรมถูกเปิดเผยไม่ใช่เพราะสุนัขพูดได้แต่เพราะมันไม่เงียบเหมือนมนุษย์ รูปปั้นกวนอิมใหม่ที่กลงคือเครื่องเตือนเตือนใจไม่มีอะไรซ่อนได้ตลอดไปเมื่อศรัทธาถูกทรยศคนอาจสิ้นหวังแต่บางครั้งการไทรถคือโอกาสให้มองใหม่ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องขอบคุณที่ฟังเรื่องราวนี้หากมันทำให้คุณหยุดคิดฝากความรู้สึกไว้สัก2-3บรรทัดทุกคำคือแสงสว่างในเขาวงกตของความลับที่ถูกฝังและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเดินทางค้นหาความจริงไปด้วยกันเพราะบางครั้งเรื่องราวที่ถูกเล่าคือหนทางเดียวที่วิญญาณเงียบจะได้พูด GHACH d 2 องดูอง 3.500 เรือนทรัค IUVA แคกนูฮุก CAO ทร O VA2XC แคกนันทอนเทนไทย PLON สริสุเดอร์ซอมชัย VV VA ชูอลินทรวัดศรีสวัสดิ์ VU แลนทอนวันวิสาบูชา ฟูวันโฮอไทยแลนด์เป็นหังนวลทิน VA ตองคอ GC เดิมทอยฟันทิกชีฮอน เฮโชทอย